ขอเวลาอีกหน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้บริษัทฉันกำลังมีปัญหาจริงๆ ถ้าคุณธีรพัฒน์ไม่ช่วยเนี่ย บริษัทของฉันจะต้องถูกปิดแน่ๆค่ะ ค่ะ ค่ะท่าน ยังไงก็ฝากพิจารณาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณธีรพัฒน์ว่ายังไงบ้างคะท่านประธาน
ก็เหมือนเจ้าหนี้ท่านอื่นนั่นแหละ จะเอาสิ้นเดือนนี้ให้ได้เลยอะ
โห แล้วแบบนี้เราจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายให้เขาล่ะคะ ตอนนี้พนักงานก็ลาออกกันจะหมดแล้ว รายจ่ายที่พอจะเซฟได้ไม่พอใช้หนี้แน่ๆค่ะ
ใครจะออกไปก็ช่าง แต่ว่าพวกเธอจะต้องอยู่ช่วยฉันก่อน ทำไม หรือว่าเธอจะทิ้งฉัน เชิญ
ขออนุญาตค่ะ
คุณออน มีอะไรหรือเปล่า นั่งก่อนสิ
ค่ะท่านประธาน
คุณออน คุณมีอะไรเนี่ย คุณว่ามาได้เลยนะ
คือ หนูจะมาลาออกค่ะ
อะไรนะ นี่คุณรอฉันเล่นหรือเปล่า
หนูขอโทษนะคะท่านประธาน หนูมีความจำเป็นที่จะต้องลาออกจริงๆค่ะ
มีความจำเป็นหรือว่าหนีเอาตัวรอดกันแน่ เธอคิดว่าบริษัทไปไม่รอดแน่ๆใช่ไหม เมื่อก่อนบริษัทมีกำไร เธอก็ได้โบนัส พอมาตอนนี้กอบโกยจนตัวเองมีเงิน บริษัทมีปัญหา เธอก็จะหนีเอาตัวรอดใช่ไหม
เธอคิดว่าฉันไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนให้เธอใช่ไหม คุณออน
คือไม่ใช่อย่างนั้นนะคะท่านประธาน หนูรักที่นี่ไม่ได้อยากจะทิ้งที่นี่เลยค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันทำดีกับคุณมากแค่ไหน คุณทำให้ฉันผิดหวังในตัวคุณจริงๆ
คงได้งานที่ใหม่ทำแล้วสินะ เป็นไง เงินเดือนดีปะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ฉันจะไปทำงานช่วยพ่อ หนูมีความจำเป็นจริงๆนะคะท่านประธาน
ไม่ต้องมาอ้าง เอาใบลาออกมา อะ พอใจคุณแล้วใช่ไหม
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
อ้าว ยังอยู่อีกเหรอ นึกว่าไปที่ชอบที่ชอบสละ
อะไรอะเตย ฉันก็ต้องทำงานให้ครบ30 วันก่อนสิ
เหรอ จะไปเมื่อไหร่ก็บอกนะ จะได้สาบส่ง
เตย เธอจะกระแนะกระแหนฉันทำไมเหรอ เธอควรจะดีใจไม่ใช่เหรอ ที่ฉันจะลาออก เธอจะได้ไม่ต้องมีคู่แข่งไง
คู่แข่ง ทำไมฉันต้องแข่งกับเธอด้วย เธอมีอะไรสู้ฉันได้
ไม่มีเหรอ
พวกบ้านนอก จะกลับไปช่วยพ่อเลี้ยงควายทำไร่ทำนาละสิ <laughs> นี่ค่ะท่านประธาน
อะไรกันเนี่ย เดือนนี้บริษัทเราส่งของไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ลูกค้าต่างประเทศระงับการซื้อหมดเลยค่ะท่านประธาน
แล้วลูกค้าในประเทศล่ะ ไม่มีเลยเหรอ
ลูกค้าในประเทศเราไม่มีกำลังซื้อขนาดนั้นหรอกค่ะท่านประธาน เพราะเครื่องจักรของเราแต่ละตัวเนี่ยราคาเป็นล้านเลยนะคะ
สถานการณ์บริษัทเราตอนนี้แย่กว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย
ท่านประธานคะ ฉันมีเรื่องจะพูดนิดนึงค่ะ
เรื่องอะไรอีกล่ะ
คือฉันอยากจะลา
เดี๋ยวก่อนนะ ใครโทรมาก็ไม่รู้ ฮัลโหลค่ะ ไม่ทราบว่าคุณเอาเบอร์นี้มาจากไหนคะ เพราะว่าฉันเนี่ยเอาเบอร์นี้ให้กับลูกค้ารายใหญ่เท่านั้น ฮะ อะไรนะคะ จะสั่งซื้อเครื่องจักรอัตโนมัติ G888 50 เครื่องเลยเหรอคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะรีบทำใบเสนอราคาให้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เรารอดแล้วเตย คุณเตย เดี๋ยวคุณเนี่ยรีบไปทำใบเสนอราคาเครื่องจักร G888 50 เครื่องเลยนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะท่านประธาน ว่าแต่เราจะให้ลูกค้าราคาเครื่องละเท่าไหร่ดีล่ะคะ
ฉันยังไม่ได้แจ้งเขาเลยอะ แต่เดี๋ยวคุณลงไว้เครื่องละ1.2 ล้านนะเผื่อว่าเขาต่อราคา เชิญ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน
ออน เธอมาก็ดีละ เดี๋ยวเธอไปทำใบเสนอราคา ตัว G888 50 เครื่องมานะ
ไม่ต้อง ถ้ามันอยากจะออกก็ให้มันออกไปเลย แล้วต่อไปนี้ ถ้าฉันไม่ได้สั่ง ก็ห้ามเข้ามาที่ห้องฉันอีก
ค่ะท่านประธาน
ราคานี้ลดลงอีกหน่อยได้ไหมครับ
ราคานี้ดิฉันลดไม่ได้แล้วค่ะท่าน แต่ดิฉันเนี่ยจะแถมการบำรุงรักษาให้อีก2 ปีนะคะ
อ๋อ งั้นผมขอดูรายละเอียดอีกหน่อยนะครับ
จริงสิคะท่าน เบอร์ติดต่อของดิฉันไม่ทราบว่าท่านได้มาจากไหนเหรอคะ
ผมขอเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับ สักวันหนึ่ง คุณก็จะรู้เองว่าเขาเป็นใคร
ค่ะ
เตย เตย เธอทำอะไรอ่ะ เอาของของฉันมานะเตย เอามานะเตย
ไม่ให้
ฉันบอกให้เอามา
โอ๊ย ไม่ให้ไง เธอไม่สมควรอยู่ตรงนี้ ออกไปซะ
เตย ออกไป
ไม่ให้
ฉันบอกให้เอามา
โอ๊ย ไม่ให้ไง
เสียงอะไรดังข้างนอกนะครับ
ไม่น่าจะมีอะไรนะคะท่าน เดี๋ยวดิฉันขอตัวไปดูก่อนนะคะ
เฮียคะ เหมือนเสียงคุณหนูเลยนะคะ เราตามไปดูไหมคะ
เธอจะเอาของฉันออกมาทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะเตย ฉันยังไม่ได้ออกจากงาน
เหรอ แล้วอยู่ทำไม เอาไปเลย
เพราะมันยังไม่ถึงกำหนดที่ฉันเขียนใบลาออกไง จะให้ฉันออกไปได้ไง
เธอออกไปได้เลยนะ ไม่ต้องรอให้ครบกำหนด
ท่านประธานคะ แต่หนูอยากจะอยู่ช่วยงานที่บริษัทจนถึงสิ้นเดือนนะคะ
อ๋อ นี่เธอคงรู้ใช่ไหมว่าบริษัทเนี่ยขายเครื่องจักรได้ เธอก็เลยจะรอให้ถึงสิ้นเดือน แล้วค่อยเปลี่ยนใจใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะท่านประธาน หนูอยากช่วยบริษัทที่หนูรักจริงๆ
ดี ถ้างั้นเนี่ย เธอเนี่ยก็รีบเก็บของของเธอ แล้วออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
ค่ะท่านประธาน
รีบเก็บของแล้วก็รีบกลับบ้านนอกไปช่วยพ่อเธอเลี้ยงควายไป
อะไรนะ ออน นี่ พ่อเธอเลี้ยงควายอยู่บ้านนอกเหรอ
ใช่ค่ะท่านประธาน ฉันสันนิษฐานว่าที่เขากลับไปหาพ่อเขาเนี่ย ก็คงจะไปช่วยพ่อเขาเลี้ยงควายค่ะ
โอ๊ย ท่านประธาน เตยเขาว่าพ่อหนูนะคะ
ว่าตรงไหนเหรอ ฉันก็ไม่เห็นได้ยินว่าเตยเขาจะว่าพ่อเธอตรงไหนเลย
ท่านประธาน
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าพ่อเธอเนี่ยเป็นใคร ใหญ่มาจากไหนอ๋อ
ผมเองแหละ เป็นพ่อของออน
ฮัลโหลค่ะพ่อ
ว่าไงออน
พ่อคะ หนูมีเรื่องจะให้พ่อช่วยหน่อยค่ะ
อะไรอีกล่ะ
หนูได้ข่าวว่าพ่อกำลังจะเปิดโรงงานใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ และแกจะทำไม แล้วเมื่อไหร่แกจะออกมาช่วยพ่อทำงานเนี่ย
พ่อคะ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะค่ะ คือพ่อช่วยมาซื้อเครื่องจักรที่บริษัทหนูหน่อยได้ไหมคะ บริษัทหนูกำลังจะแย่แล้วค่ะพ่อ
อืม งั้นก็ดีสิ แกจะได้ออกมาช่วยพ่อทำงานสักที
พ่อคะ พ่อช่วยมาซื้อเครื่องจักรที่บริษัทหนูหน่อยนะคะ หนูไม่อยากให้บริษัทหนูปิดตัวลงค่ะ หนูรักบริษัทนี้ นะคะพ่อ พ่อช่วยหนูหน่อยนะคะ นะคะ นะ นะ
อ่ะก็ได้ แต่พ่อมีข้อแม้นะ
ข้อแม้อะไรเหรอคะ
ข้อแม้คือ พ่อจะช่วยซื้อเครื่องจักรบริษัทของแก แต่แกต้องลาออกเพื่อมาช่วยพ่อทำงานนะ โอเคไหม
เออ เออ
คุณพาเมล่า เดี๋ยวคุณช่วยไปเตรียมเงินสดให้ผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะเฮีย
ครับ
เออ ออน ฉันขอโทษนะออนนะ เตย เธอทำแบบนี้กับออนได้ยังไง
เออ ออน ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรื่องมันแล้วไปแล้ว ก็ปล่อยให้มันจบไป
แล้ว เรื่องวางมัดจำเครื่องจักร50เครื่องล่ะคะท่าน
คงไม่มีการซื้ออีกแล้วครับ เพราะถึงผมช่วยไป บริษัทของคุณ ก็ไม่รอดอยู่แล้ว ขนาดคนที่เป็นถึงประธานบริษัท ยังไม่มีคุณธรรมขนาดนี้ แล้วพนักงานในองค์กร คงไม่ต้องให้พูดถึงเลย เขาต้องเอาผู้นำของเขาเป็นต้นแบบอยู่แล้ว และแบบเนี้ย บริษัทของคุณ จะหาความเจริญได้ยังไง ป้าอ่อน ปิ๊กบ้าน
คุณคะ คุณ เดี๋ยวก่อนสิคะ กลับมาก่อน มาคุยเรื่องเซ็นสัญญาก่อนสิคะคุณ
ท่านประธานคะ
ว่ายังไง
ฉันขอโทษนะคะ
ขอโทษเรื่องอะไร
ฉันขอลาออกค่ะ
ตาย ตาย กลับมาก่อนตาย แล้วบริษัทฉันจะอยู่ยังไงล่ะเนี่ย ไอ้ตาย ก็พวกมันสองคนอะไม่สมควรได้จริงๆนี่คะ พวกการศึกษาน้อย ตำแหน่งงานก็ต่ำ โบนัสอะพวกมันไม่มีสิทธิ์ได้ด้วยซ้ำ พี่ยาม พี่แม่บ้าน
ครับ
คะ คุณนุ้ยมีอะไรให้พวกเราช่วยหรือเปล่าคะ
ไม่มีหรอกจ้ะ ฉันแค่เอาโบนัสมาให้น่ะ นี่เป็นโบนัสของเดือนนี้นะคะ ท่านประธานเขาฝากมาให้ นี่ของพี่ยามค่ะ
ขอบคุณครับ
ส่วนนี่ของพี่แม่บ้านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ท่านประธาน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนุ้ย คุณแจกโบนัสครบตามที่ฉันสั่งแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะท่านประธาน
ดีมากค่ะ เดือนนี้บริษัทของเราทำกำไรได้เยอะมาก ฉันเลยให้โบนัสคนละ 4,000 บาทนะคะ
แต่พวกเราได้คนละ
ทุกคนได้โบนัสครบหมดแล้วค่ะท่านประธาน เดี๋ยวเรารีบเข้าไปในออฟฟิศดีกว่านะคะ ยังมีงานที่จะต้องเคลียร์อีกเยอะเลยค่ะ
ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ไปเถอะค่ะ คุณนุ้ย
ที่ฉันเรียกพวกแกสองคนมาเนี่ยก็น่าจะรู้นะว่าเรื่องอะไร พวกแกสองคนห้ามเอาเรื่องโบนัสไปบอกใครเด็ดขาด ไม่งั้นพวกแกสองคนได้ตกงานแน่
นี่ นอกจากคุณนุ้ยจะโกงเงินโบนัสพวกเราแล้วคุณนุ้ยยังจะขู่พวกเราอีกเหรอคะ
แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะครับ
ไม่ยุติธรรมตรงไหน ฉันแบ่งโบนัสให้พวกแกคนละ 2,000 มันก็ดีแค่ไหนแล้ว วันๆพวกแกสองคนทำอะไรบ้าง นอกจากเก็บขยะ ทำความสะอาดแล้วก็โบกรถให้บริษัทไปวันๆเนี่ย
แต่ที่คุณนุ้ยพูดมามันก็ไม่ถูกนะครับ พวกเราสองคนตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเอง
ใช่ค่ะ
นี่ พวกแกสองคนรู้อะไรไหม ตำแหน่งเลขาบริษัทเนี่ยมันต้องมีวุฒิการศึกษาที่สูง ถึงจะสามารถมาทำตำแหน่งนี้ได้ไง อย่างพวกแกสองคนเนี่ย เรียนก็ไม่จบ ใครๆเขาก็ทำงานตำแหน่งนี้ได้ จริงๆเนี่ยพวกแกสองคนไม่สมควรได้รับโบนัสด้วยซ้ำ
แต่นี่คุณนุ้ยว่าพวกเราสองคนแรงเกินไปแล้วนะครับ
ก็ฉันพูดความจริงทำไม รับไม่ได้เหรอ พวกแกสองคนหัดเจียมตัวซะบ้างนะ พอละ ฉันไม่อยากพูดกับพวกการศึกษาน้อย ถ้าพวกแกสองคนไม่อยากตกงานก็ช่วยหุบปากด้วย
นี่
เชิญ
ไปกันเถอะพี่ก๊อฟ ไป
อีฟ จะลากพี่ออกมาทำไมเนี่ย
เฮ้ย พี่ไม่ได้ยินที่คุณนุ้ยพูดหรือไง ถ้าเกิดว่าเราเถียงมีหวังพวกเราสองคนโดนไล่ออกแน่ๆ
งั้น เราเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านประธานดีไหม ว่าคุณนุ้ยโกงเงินโบนัสของพวกเราไป
แล้ว ท่านประธานจะเชื่อพวกเราเหรอพี่ก๊อฟ ฉันลองมาคิดดูแล้ว มันก็อาจจะจริงอย่างที่คุณนุ้ยพูดก็ได้นะ พวกเราเรียนจบแค่ม.3 ไม่ได้มีความรู้เหมือนคนอื่นเขา บางทีตำแหน่งที่พวกเราอยู่ อาจจะไม่มีใคร มาเห็นคุณค่าพวกเราก็ได้นะ แล้วเราเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านประธานเขาก็คง ไม่เชื่อพวกเราหรอก
นี่พวกแกสองคนทำอะไรบนโต๊ะทำงานฉัน อย่าบอกนะว่าพวกแกสองคนจะขโมยของบนโต๊ะทำงานฉันอะ
พวกเราไม่ได้ขโมยของบนโต๊ะของคุณหรอกครับ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนกำลังจะย้ายของของคุณออกไปต่างหาก
ย้ายของ ย้ายไปไหน
ย้ายของของคุณออกไปให้หมดไง
นี่มันเรื่องอะไรกันคะท่านประธาน
คุณเองก็น่าจะรู้นะว่าฉันหมายถึงเรื่องอะไร ฉันรู้ความจริงทั้งหมดแล้วนะ เรื่องที่คุณโกงโบนัสของพนักงานทุกคน
เขาคง ไม่เชื่อเราหรอกพี่
เมื่อกี้พวกคุณสองคนบอกว่า คุณนุ้ยโกงโบนัสของพนักงานงั้นเหรอ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
พวกคุณบอกความจริงฉันมาให้หมด ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเลขาของฉันคนที่ฉันไว้ใจมากจะไปเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้
ท่านประธานคะ ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ ฉันไม่ได้เอาโบนัสไปจริงๆนะคะ พวกมันสองคนอะใส่ร้ายฉันค่ะ
คุณเลิกโกหกได้แล้ว เรื่องมาถึงขนาดนี้ คุณยังไม่ยอมรับความจริงอีกเหรอ คุณทำแบบนี้ คุณไม่รู้เหรอว่ามันน่าอายขนาดไหน คุณโกงได้แม้แต่เงินโบนัสของยามแล้วก็แม่บ้าน
ก็พวกมันสองคนอะไม่สมควรได้จริงๆนี่คะ พวกการศึกษาน้อย ตำแหน่งงานก็ต่ำ โบนัสอะพวกมันไม่มีสิทธิ์ได้ด้วยซ้ำ
มีสิ ก็สิทธิ์ของการเป็นพนักงานที่ดีไง
พนักงานที่ดีเหรอคะ ท่านประธานคะ ฉันเป็นถึงเลขา ทำงานเอกสาร ประสานงานกับลูกค้า แถมยังสรุปงานอีก พวกมันสองคนแค่ทำความสะอาด โบกรถเข้าออกให้บริษัท ท่านประธานไม่เห็นต้องไปให้ค่าพวกมันเลยนี่คะ
ใช่ คุณเป็นเลขา ดูแลข้อมูลขององค์กร แต่คุณรู้ไหม พวกเขาก็ทำงานหนักไม่แพ้คุณ
หนักยังไงคะ
ถ้าไม่มีแม่บ้าน ใครล่ะจะดูแลความสะอาด ล้างห้องน้ำ ดูแลความเรียบร้อยของบริษัท แล้วถ้าไม่มียาม ใครล่ะ จะดูแลความปลอดภัยให้กับบริษัท พวกเขาเข้างานตั้งแต่เช้า เลิกงานช้ากว่าคนอื่น คุณอย่าเอาตำแหน่งแล้วก็หน้าที่มาเป็นตัวตัดสินว่าใครดีกว่าใคร
ถึงพวกเราจะการศึกษาน้อย เรียนไม่จบ แต่พวกเราก็ไม่เคยเอาเปรียบใครนะครับ
เรื่องตำแหน่งหน้าที่ ถึงแม้พวกเราสองคนจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งใหญ่โต แต่พวกเราสองคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเหมือนกันนะคะ
ความผิดของคุณครั้งนี้ เป็นความผิดที่ร้ายแรงต่อบริษัท ฉันจึงจำเป็นต้องให้คุณพ้นสภาพของการเป็นเลขา
ไม่นะคะท่านประธาน ไม่เอาแบบนี้นะคะ
เก็บข้าวของของคุณให้หมด แล้วออกไปซะ ทุกคนคะ กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ท่านประธานคะ ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ ท่านประธานคะ